สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอัปเดต ข่าวความเคลื่อนไหวของหน่วยหนังกลางแปลงต่างๆนะครับว่ามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ วันนี้ก็เป็นข่าวล่าสุดนะครับที่ผมได้ รับรู้จากทางสื่อโซเชียลมีเดียนะครับก็คือ Facebook นะครับ วันนี้มีหน่วยหนังกลางแปลงหน่วยใหญ่ๆหลายหน่วยนะครับในแถบอีสานใต้นะครับ เริ่มปรับราคา เริ่มต้นในการฉายนะครับ อยู่แค่หลักไม่กี่พันบาทนะครับ ซึ่งหน่วยแรกที่ทางผมได้เจอก็จะเป็นหน่วยทาง บิ๊กคมสันภาพยนตร์สุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ นับว่าเป็นหน่วยหนังที่ปรับปรุงแล้วก็เปิดเผยราคากันชัดเจนนะครับซึ่งเป็นแบบนี้ก็จะมีโอกาส ได้งานสูงมากนะครับคือ ทางเจ้าภาพนะครับบางคนก็ เปิดเจอราคากันตรงๆก็สามารถที่จะโทรไปติดต่อได้เลยนะครับอาจจะมีงบ ไม่มากนะครับ ไม่จำเป็นต้อง ทักไปทางแชทให้เสียเวลานะครับเพราะว่าตัดสินใจอยู่แล้วนะครับว่าจะ จัดตามงบตัวเองมีเท่าไหร่นะครับ บางหน่วยอาจจะให้ทักแชทไปนะครับซึ่งบางคนบางเจ้าภาพจะไม่อยากจะทักไปก็มีนะครับ ถ้าหน่วยหนังกลางแปลงทุกหน่วยนะครับเปิดเผยราคากันชัดๆแบบนี้ ก็คงจะดีไม่น้อยนะครับเป็นทางเลือกของผู้บริโภคนะครับที่จะ ว่าจ้างกันหน่วยไหนราคาเท่าไหร่นะครับ คิดว่าต่อไปในอนาคตคงจะมีการเปิดเผย ราคาว่าจ้างกัน เยอะแยะนะครับคงจะ ใช้สื่อทางโซเชียลมีเดียนี่นะครับเป็นที่แจ้งราคาต่างๆนะครับ เพื่อเป็นการแข่งขัน หรือเป็น กลไกทางตลาดนะครับเพื่อจะให้ ผู้บริโภคนะครับหรือเจ้าภาพนะครับ ไปคอยเลือกใช้นะครับว่าจะจ้างหน่วยหนังกลางแปลงหน่วยไหนในราคาเท่าไหร่นะครับ คิดว่าในอนาคตก็คงจะมีอีกหลายหน่วยนะครับที่ประกาศราคาอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็จะมีหน่วยที่2นะครับก็คือจะเป็นบิ๊กบิ๊กจำปาทองภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์นะครับหน่วยนี้ก็ยักษ์ใหญ่ไม่ใช่เล่นนะครับทำอะไรก็บิ๊กบิ๊กสมชื่อเขานะครับซึ่งปีนี้ก็มีการประกาศเริ่มต้นนะครับฉายที่หลักพันเหมือนกันนะครับ ราวๆ 7,000 บาทขึ้นไปก็สามารถที่จะได้รับชมผลงานของบิ๊กบิ๊กจำปาทองได้เลยนะครับ แต่ราคาระดับนี้ จะได้จอขนาดไหนเครื่องเสียงยังไงก็คงต้องโทรไปสอบถามกับเจ้าของหน่วยโดยตรงนะครับ ซึ่งทางช่องก็ พยายามที่จะหาเบอร์โทรนะครับมาทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับยังไงก็ดูคลิป ในช่องของเราที่เกี่ยวกับเรื่องราวหนังแปลงนี้ เราจะทิ้งเบอร์โทรของหน่วยทุกหน่วยไว้ใต้คลิปเสมอนะครับถ้าท่านเจ้าภาพสนใจอยากจะว่าจ้าง หน่วยไหน ที่อยู่ในดวงใจของท่านก็เลื่อนๆดูข้างล่างก็จะเจอเบอร์โทรได้เลยนะครับ ซึ่งหน่วยหนังใหญ่ๆที่ ปรับราคาลดลงในยุคเศรษฐกิจ ตกสะเก็ดนะครับหรือเศรษฐกิจไม่ดีของประเทศเราในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโดนโควิด -19 เล่นงานหรืออาจจะเป็น พิษภัยทางการเมืองต่างๆนะครับทำให้เศรษฐกิจโลกแล้วก็เราตกต่ำกันมากนะครับชาวบ้านก็ มีงบที่จัดมหรสพสมโภชนะครับอาจจะมีน้อยนะครับคนมีเยอะก็อาจจะจ้าง จัดเต็มนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับแต่คนที่มีงบน้อย อยากจะได้หนังไปสมโภช สักจอก็ อย่าลืมนะครับ ช่วยๆกันอุดหนุนหนังกลางแปลงของเรานะครับให้อยู่ คู่ประเทศไทยเราไปนานๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยเล็กหน่วยใหญ่ ผมว่าถ้าลองโทรไปสอบถามจริงๆนะครับ ทางเจ้าของหน่วยเองคงจะจัด ให้ตามความเหมาะสมนะครับตามงบ ของเราที่มีอยู่ น่าจะทุกหน่วยนะครับแต่เขาอาจจะไม่ได้มาโพสต์ เปิดเผยราคานะครับเหมือนบางหน่วยนะครับที่โพสต์กันตาม Facebook ต่างๆนะครับ ซึ่งยังไงก็ ขอให้โทรไปสอบถามกันก่อนนะครับแต่ละหน่วยนะครับว่า มีงบอยู่เท่าไหร่ จะ มาได้หรือไม่ได้มาได้หรืออาจจะเรียกใช้หน่วยเล็กๆไปแทนนะครับ ก็ โทรไปสอบถามกันก่อนนะครับ ซึ่ง ถ้าทำแบบนี้ก็จะเป็นการดีไม่น้อยนะครับเพื่อเป็นการอุดหนุน หนังกลางแปลง ของเรานะครับให้คงอยู่ในสังคมนานๆนะครับ สำหรับคลิปข่าวความเคลื่อนไหวใน วงการหนังกลางแปลงในวันนี้ก็คงจะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดแชร์ ช่องของเราไว้เลยนะครับเป็นช่องที่คุยเกี่ยวกับ เรื่องหนังกลางแปลงอย่างเดียวนะครับ เรื่องอื่นนั้นอาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ